สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่สมายจะมาดูเกี่ยวกับเรื่องของความรักค่ะ เราจะมาเจาะเฉพาะเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ล้วนๆเลยนะคะ และคิวนี้ก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกค่ะชาวพิจิกท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีพิจิกก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเองก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีพิจิกนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนจนถึงวันที่ 15 ธันวาคมโดยประมาณค่ะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรื่องกันนะคะทำความเข้าใจกันสักนิดหนึ่งค่ะว่าการดูดวงในเรื่องของความรักนั้นสมัยจะแบ่งกลุ่มออกเป็น2กลุ่มด้วยกัน นั่นก็คือกลุ่มคนโสดและกลุ่มคนมีคู่ค่ะกลุ่มคนโสดนั่นก็หมายถึงคนที่โสดสนิท คนที่กำลังจะไปจีบใคร คนที่มีคนเข้ามาจีบ หรืออาจจะหมายถึงคนที่มีคนคุยอยู่แล้วก็ได้เช่นเดียวกันนะ มีคนคุย มีคนศึกษาดูใจกันอยู่แล้วนะคะ ยังถือว่าอยู่ในกลุ่มของคนโสดค่ะ เพราะยังไม่ได้มีการตกลงปลงใจเป็นแฟนกันนะ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งนั่นก็หมายถึงคนที่มีคู่ค่ะ คนมีคู่ชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยก็จะหมายถึงคนที่เป็นแฟนกันอยู่แล้ว คบหาดูใจกันมาอยู่แล้ว รวมถึงคนที่แต่งงานมีครอบครัวแล้วนั่นเองค่ะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะ สำหรับชาวพิจิกในเดือนพฤษภาคมนี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างค่ะสมัยขอเริ่มที่กลุ่มแรกนั่นก็คือกลุ่มคนโสดนะคะ ในช่วงนี้คนโสดชาวลัคนาราศีพิจิกรู้สึกว่ามันจะมีสถานะของความเป็นเพื่อนกันเข้ามา เอ๊ะคุณแอบชอบเพื่อนหรือคุณแอบชอบคนรู้จักหรือมีคนที่เป็นคนรู้จักหรือคนใกล้ตัวคุณมาชอบคุณหรือเปล่าประมาณนี้นะคะ ซึ่งความสัมพันธ์ของคนโสดจะไม่ค่อยได้พัฒนา อันนี้ต้องขอบอกตรงๆเลยจะมีความน้อยใจจะมีความรู้สึกนอยๆมึนๆงงๆเกิดขึ้นอึดอัดใจเกิดขึ้นมีความคิดมากเกิดขึ้นนะคะ ด้วยเหตุผลที่ว่าเป็นคนรู้จักกันอยู่แล้ว แล้วพอความสัมพันธ์มันไม่พัฒนาเนี่ย มันเลยทำให้รู้สึกอึดอัดใจค่ะนะ ตรงนี้มีเกณฑ์เป็นไปได้เลยสำหรับคนโสดชาวลัคนาราศีพิจิกจะได้เริ่มต้นคุย จะได้เริ่มต้นสานสัมพันธ์กับคนใกล้ตัวถามว่าคนที่เข้ามาหาคุณในช่วงนี้เป็นคนดีไหมเขาเป็นคนดี เขามีความจริงใจค่ะ แต่รู้สึกว่าคุณไม่ค่อยถูกใจเขา หรือชาวพิจิกไปอยากคุยกับใครสักคนหนึ่ง เขาคนนั้นไม่ค่อยถูกใจชาวพิจิกนั่นเองค่ะ มันจะเป็นประมาณนี้นะคะ อย่างไรก็ตามคำแนะนำที่สมัยจะให้ได้นั่นก็คือ พยายามใช้ความสม่ำเสมอ พยายามใช้ความหวังดี ถ้าเกิดว่าเขาเห็นความหวังดีในตัวคุณ เขาเห็นความหวังดีนี้เกิดขึ้น และเขามีความรู้สึกดีๆเกิดขึ้น การตอบรับจะค่อยๆมาเองนั่นเองนะคะนะต่อมามาดูอีกประเภทหนึ่งค่ะ นั่นก็หมายถึงคนที่มีคนคุยอยู่แล้ว คนที่มีใครสักคนหนึ่งที่กำลังศึกษาดูใจกันมาอยู่แล้วนะคะ ต้องบอกเลยว่าชาวลัคนาราศีพิจิกท่านใดที่ได้เริ่มต้นคุยหรือว่าศึกษาดูใจกันมาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยหลายๆคนที่เป็นเพื่อนคุณนะคะ หรือคนรอบข้างตัวคุณ ญาติพี่น้องหรือคนในครอบครัวก็แล้วแต่ อาจจะมีคนที่ไม่ค่อยเชียร์ก็ได้นะ ไม่ค่อยเชียร์ ไม่ค่อยสนับสนุน ไม่ค่อยเห็นดีเห็นงามด้วย ในการที่คุณกับคนคนนี้จะคุยกันหรือจะศึกษาดูใจกันค่ะ ลักษณะหลายๆอย่างเหมือนเป็นแฟนกันแล้วแหละ แต่ยังไม่มีการพูดอย่างชัดเจนต่อหน้าคนอื่น ต่อหน้าเพื่อนฝูงว่านี่คือแฟนคุณ ว่าคนคนนี้คือแฟนเราประมาณนี้นะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าคนรอบข้างไม่ค่อยโอเค คนรอบข้างไม่ค่อยจะ เชียร์ไม่ค่อยจะสนับสนุนนะคะ แต่ตัวคุณนั้นอยากจะเก็บคนนี้ไว้ แต่ตัวคุณนั้นอยากจะรักษาความสัมพันธ์ครั้งนี้ให้ไปได้ไกลที่สุด ให้ไปได้นานที่สุดนะคะ คุณชอบเขาแล้วคุณก็อยากจะมีเขาอยู่ในชีวิตต่อไป ไม่อยากจะจากกัน ไม่อยากจะแยกจากกัน คุณพยายามทำงานหนักทุกอย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกับการปรับเปลี่ยนตัวเอง เรื่องการเอาอกเอาใจ เรื่องการดูแลเอาใจใส่ต่างๆนานา ครั้งทำดีเอาใจนะคะ แล้วก็ตามใจด้วยนะ มันเป็นลักษณะของหลายๆคนรอบข้างตัวคุณมองว่าเอ๊ะคุณเหนื่อยเกินไปหรือเปล่า คุณพยายามมากไปหรือเปล่า มันเหมือนกับคุณทำงานหนัก เขาหวังดีแหละ คนรอบข้างนะ เขาหวังดีเขาเห็นใจ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างในเรื่องของความรักคุณต้องเป็นคนตัดสินใจเองค่ะ เพราะคุณจะต้องใช้ชีวิตอยู่กับเขา คุณจะต้องใช้เวลาในแต่ละวันอยู่กับเขานะคะ อันนี้คุณต้องคิดและตัดสินใจเองนะ สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูอีกสถานะหนึ่งนั่นก็คือสถานะคนมีคู่นั่นเองค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกท่านใดที่มีคนรัก มีแฟน มีคู่รักอยู่แล้วนะคะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้เนี่ยมันมีความพยายามหลายอย่างที่จะปรับเปลี่ยนนะ ต้องพยายามประคับประคองความรักความสัมพันธ์ที่คุณมีนะ ต้องพยายามพูดจากันดีๆ มันเหมือนกับมีความเปราะบางอยู่ มันเหมือนกับมีความไม่เข้าใจกันอยู่ มันเหมือนกับมีความห่างเหินกันอยู่ แต่ชาวพิจิกเนี่ยก็ได้พยายามประคับประคอง พยายามทำตัวให้ดีขึ้น อย่างเช่นจากคนที่ไม่มีความโรแมนติกเลย กับแฟนกับอะไรก็มีความโรแมนติกมากยิ่งขึ้น มีการซื้อของให้ มีความเซอร์ไพรส์นะคะ มีการพาออกไปกินข้าว พาออกไปเที่ยวบ้างอะไรบ้าง มีการพาไปเจอผู้หลักผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างจะเรียบเฉยนะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวพิจิกนะคะ ต้องพยายามเอาอกเอาใจกันให้ดีๆ และพยายามดูแลพยายามประคับประคองให้ดีค่ะ มีคนใดคนหนึ่งในคู่ของคุณมีความน้อยอกน้อยใจ มีความน้อยเนื้อต่ำใจว่าอีกฝ่ายหนึ่งนั้นไม่ค่อยดูแลไม่ค่อยสนใจเลยประมาณนี้ และมีใครสักคนหนึ่งคิดมากในความสัมพันธ์นี้นะคะ ถ้ายังไม่ได้ถึงขั้นแต่งงานแต่งการ ก็อาจจะมีคนมองถึงเรื่องของอนาคต มองถึงเรื่องหน้าที่การงาน การเงินการทองเข้ามา และการวางแผนชีวิตนั่นเองนะคะ มีคนมองการไกลค่ะในความสัมพันธ์ตรงนี้นะ ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะยังมองไม่เท่าอีกฝ่ายหนึ่ง แต่อีกฝ่ายหนึ่งที่มองน้อยกว่านั้นก็พยายามปรับตัว พยายามเอาใจใส่ พยายามประคับประคอง ซึ่งสมัยมองว่าเป็นความสัมพันธ์ที่น่ารักนะคะ โอเค อยากจะบอกชาวลัคนาราศีพิจิกที่มีคู่นะ จริงๆแล้วเนี่ยลักษณะประจำตัวของคุณ คุณจะมีความลึกลับน่าค้นหาและมีความโรแมนติกอยู่ในตัวสำหรับช่วงที่ผ่านมาใครที่ไม่ค่อยได้ออกสื่อไม่ค่อยได้หวานนะคะ เพิ่มมาสักนิดหนึ่งคู่ของคุณเขาก็ประทับใจแล้วนั่นเองค่ะ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะสำหรับเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวพิจิกทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอความรักที่ดีนะคะ อย่าลืมหมั่นทำบุญทำทาน และอย่าลืมหมั่นสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนนะ สิ่งดีๆเหล่านี้จะเป็นสิริมงคลเสริมให้กับตัวคุณนั่นเองค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ